สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบ PAT 1นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของลิมิตนะครับ เราเจอลิมิตนะครับ ให้เอาลิมิตเข้าใกล้ตัวเลขอะไร ให้เอาตัวเลขนั้นเข้าไปแทนนะครับ เข้าไปแทนดูนะครับ ไปแทนดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าออกมาเป็นตัวเลขแปลว่าได้คำตอบเลย แต่ถ้าออกมาได้0ส่วน0เราต้องทำต่อนะครับอันนี้เราไปเช็คดูก่อนว่าเป็นอะไร เราเอา 1 เข้าไปแทนนะครับ พอ 1 เข้าไปแทนปุ๊บ จะได้ตรงนี้เป็น1บวก3ปุ๊บถอดรูทได้2 2ลบ2ได้0เอาละกลายเป็น0ส่วน0แน่นอนครับ กลายเป็น0ส่วน0แน่ๆ เอาไปเช็คตัวบนเอา1อันนี้1 1โอ้ได้0ส่วน0นะครับเอาจากนั้นเราไปต่อนะครับ วิธีไปต่อไปยังไงครับเอาไปต่อ เราเจอรูทนะครับ เจอรูทให้แก้ด้วย conjugate นะครับ เจอรูทให้แก้ด้วย conjugate เอาเราก็ใส่ลอกมาก่อน1บวก x ลบ 2x ยก2นะครับ แก้ด้วย conjugate เอา conjugate ของ x บวก3ลบ2คูณ conjugate ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็คือ x บวก3 conjugate ของมันกับเครื่องหมายตรงกันข้ามเฉยๆนะครับ นี่คูณก็คูณทั้งเศษและส่วนครับ มันก็เหมือนเอา1คูณเข้าไปนะครับ เพราะไอ้ก้อนนี้มันหารกันได้1นะครับ มันจะได้มีความหมายเราก็คิดปกติครับ ตัวบนเราก็ยังติดไว้เนาะ ตัวบนก็มาดูว่าตัวบนจะได้อะไร absolute นะครับ เราต้องรู้ว่าเราจะเปิดแอป ก่อนเปิดแอปเนี่ยเราต้องรู้ว่าค่าในรูทเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบก่อนครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร มันบอกว่า x มุ่งเข้าสู่เลข1ทางขวานะครับ ก็คือมากกว่า1นิดหนึ่งมากกว่า1นิดหนึ่งเอาเราวิธีคิดง่ายๆครับ ก็ให้เอาแทนด้วยเลข2เลยครับ ที่มากกว่ามันเป็นจำนวนเต็มง่ายๆเลย เอาเราลองแทนด้วยเลข2นะครับ x อยู่ไหนแทนด้วยเลข2นะครับ เปิดแอปนะครับ1บวก2ลบ2คูณ2กำลัง2 2ยก2เป็น4เป็น8 3ลบอันนี้แสดงว่าติดลบนะครับ ในแอปติดลบ5แบบนี้นะครับ พอติดลบปุ๊บเรารู้ว่าในแอปติดลบ เวลาเปิดแอป เราต้องแปะลบนะแปะลบไว้นี่แปะลบไว้เลยนะครับเอาลบตัวเองนะครับ ตัวเองเป็นอะไรก็ลอกมาครับนี่เสร็จปุ๊บเอาก็ลบคูณเข้าไปอันนี้ก็เท่ากับต่อนะครับอันนี้มาต่อนะครับ พอลบคูณเข้าปุ๊บได้ 2x ยก2ลบ x ลบ1นะครับ เอาละตอนนี้เราได้อย่างนี้ปุ๊บไอ้ก้อนล่างเนี่ยมันอยู่ในรูปลบหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังซึ่งก็เรียกผลต่างนะครับไอ้นี้คือผลต่างนะครับ ผลต่างกำลังสองนะครับพอผลต่างกำลังสองปุ๊บตัวหน้ายก2ก็เหลือไส้นะครับ ตัวหลังยก2ได้4นะครับเราก็จัดการนะครับทำการ ไอ้นี้แยกตัวประกอบนะครับ 2x x คูณกันได้ 1 กับลบ 1 ก็อันนี้เป็น 1 กับ 1 เช็คพจน์กลางนิดหนึ่งครับว่าพจน์กลางต้องเป็นลบ แสดงว่าลบต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นบวก จากนั้นตัวส่วนก็เคลียร์กันเลยครับ เหลือลบ1ไอ้นี้กับไอ้นี้ตัดทอนได้ปุ๊บมันยังเหลือใครอยู่ครับ นี่ยังเหลือตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้ลอกมาเกือบพลาดนะครับ เอาตืด x บวก 3 บวกกับ 2 นะครับ เอาคูณไว้เอาจากนั้นพอเติมลิมิตเข้ามา พอเติมลิมิตเข้ามาปั๊บก็แทน x ด้วยเลข 1 นะครับ อยู่ตรงไหนก็แทนด้วย 1 ครับเอา2คูณ1บวกกับ 1 นะครับ แล้วก็คูณกับก้อนนี้นะครับ 1บวก 3 แล้วก็บวก 2 เอาละก้อนนี้มีค่าเป็น 3 ก้อนนี้ถอดรูทได้ 2 2บวก 2 เป็น 4 คำตอบคือ 12 คำตอบเป็น 12 นะครับ ข้อนี้ 12 ก็ตอบข้อ 3 นะครับ ลิมิตเป็นเรื่องที่ต้องเก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนนนะครับ ก็มีหลักเอาเลขไปแทน ถ้าแทนออกมาปุ๊บได้ตัวเลข ก็ตอบเลย แต่ถ้าแทนปุ๊บได้ 0 0 0 ต้องทำต่อ การทำต่อหนึ่งแยกตัวประกอบ conjugate เจอ root ให้ conjugate นะครับ ถ้าเจอกำลัง 3กำลังอะไรนี่เราแก้ด้วยกฎโลปิตาลก็ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ